ในส่วนของ ตัวสกรูด้านข้าง สกรูด้านข้างนี่ไม่ได้ออกแบบมาให้แบบตกแต่งความสวยงามนะไม่ใช่นะครับสกรูเนี่ยจะมีหน้าที่ในการยึดระหว่างกรอบและตัวเรือนให้เข้าหากันให้แน่นกันมากให้แน่นมากขึ้นนะครับทำให้นาฬิกาตัวนี้มันดูสมบุกสมบันมากขึ้นแน่นหนามากขึ้นทนทานมากขึ้น สวัสดีครับผมแสบเองนะครับจากร้านนาฬิกาพิชวอตวันนี้นะครับมารู้จักกับนาฬิการุ่นดังอีกหนึ่งรุ่นนะครับคือรุ่นนี้เลยเจ้า GA-900 นะครับมีน้องๆจากทางบ้านถามกันเข้ามาเยอะเหมือนกันครับว่านาฬิการุ่นนี้มีจุดดีจุดเด่นยังไงบ้างช่วยวิเคราะห์ให้หน่อยนะครับก็เป็นโอกาสที่ดีเลยวันนี้จะวิเคราะห์ให้แต่ก่อนอื่นก่อนที่จะไปดูในส่วนของนาฬิกาเรามาดูกันก่อนครับว่านาฬิการุ่นนี้เวลาที่เราไปซื้อมานะครับเราจะได้อุปกรณ์อะไรมาบ้างสิ่งแรกที่จะต้องได้มานะครับคือ นาฬิกานะครับแน่นอนซื้อนาฬิกามาจะต้องได้นาฬิกาและต่อมาครับจะต้องได้กล่องเหล็กแบบนี้นะครับนี่ให้ดูกล่องเหล็กด้วย จะได้รู้ว่าเวลาที่ไปซื้อมามันเป็นกล่องเหล็กแบบไหน G-Shock รุ่นใหม่ๆนะครับจะเป็นกล่องโลหะแบบนี้หมดละจะมีสีดำกับสีขาวทำลวดลายขึ้นมาคล้ายๆกับในส่วนของพื้นปูนนะครับนี่คือกล่องโลหะด้านในจะต้องเป็นแบบนี้ต่อมา จะต้องได้ในส่วนของกล่องด้านนอกที่เป็นกล่องกระดาษแบบนี้นะครับก็จะมีลวดลายคล้ายกับนะครับต้องบอกเหมือนกับในส่วนของกล่องโลหะด้านใน นี่ครับจุดสำคัญของกล่องโลหะกล่องตัวนี้นะครับคือด้านหลัง ถ้าเป็นสินค้าของบริษัท CMG นะครับจะมีสติ๊กเกอร์ตัวนี้มาให้ สติ๊กเกอร์ตัวนี้ก็จะบอกว่าประเทศผู้ผลิตคือที่ไหนผู้นำเข้าคือใครวิธีใช้เป็นอย่างไรนะครับเวลาไปซื้อมาจะต้องได้สติ๊กเกอร์ตัวนี้มาของ CMG นะ ด้านล่างครับจะเป็นในส่วนของเลขรหัสเครื่องนะครับแล้วก็โมดูลเครื่องรุ่นนี้จะใช้ชื่อรหัสรุ่นว่า GA900-1 ADR เลขโมดูลเครื่องคือ 5637 ตรงนี้ขออธิบายเพิ่มนิดนึงมีหลายๆคนถามเข้ามาครับว่า ผมไปดูนาฬิกาในอินเทอร์เน็ตแล้วมันเขียนแค่ GA900-1 อีกร้านหนึ่งเขียนว่า GA900-1 ADR มันต่างกันยังไงนะครับต้องบอกว่าบางร้านเนี่ยเขาจะเขียนย่อเขาจะเขียนแค่ GA900-1 อย่างเดียวหรือ -1A อย่างเดียวบางร้านก็จะเขียนเต็มคือ GA900-1 ADR ทั้ง2อันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเขียนย่อหรือเขียนเต็มทุกอย่างของนาฬิกาเหมือนกัน G-Shock จะไม่มีไซส์นะครับไม่มีไซส์ XML นะครับมีแค่ รหัสที่บอกว่ารุ่นนี้ขายในที่ไหนอย่างตัวเนี้ยถ้าเป็นรหัส DR แบบนี้นะครับคือขายในโซนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ถ้าเป็นของญี่ปุ่นจะเป็น 1AJF อะไรอย่างเงี้ยฮะขายในประเทศญี่ปุ่น J คือ Japan นะครับหรือภาคพื้นยุโรปก็จะเป็น 1 1AEU อะไรอย่างเงี้ยจะเป็นรหัสประมาณนี้นะครับเดี๋ยวจะใส่ลิงก์ไว้ด้วยว่าวิธีการอ่านในส่วนของรหัสเนี่ยอ่านยังไงเดี๋ยวจะสอนเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้วยนะครับเอาละคราวนี้มาดูในส่วนของอุปกรณ์อื่นกันบ้างอุปกรณ์อื่นที่จะได้มานะครับก็จะมีในส่วนของนี่ ขอเริ่มจากคู่มือก่อนนี่คือคู่มือของนาฬิกาคู่มือนะครับจะไม่ใช่คู่มือภาษาไทยจะเป็นคู่มือภาษาจีนภาษาญี่ปุ่นภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาอาหรับนะครับคู่มือด้านในจะเป็นแบบนี้ และด้านหลังครับคือจุดสำคัญคือในส่วนของ รายละเอียดรับประกันเฉพาะตัวเครื่องและฐาน 1 ปีในระยะประกันห้ามเปิดเครื่องที่อื่นสำคัญมากนะครับถ้าเราเปิดเครื่องที่อื่นประกันจะหมดอันนี้บอกเลยนะครับสำคัญมากต่อมาก็จะได้ในส่วนของใบ warranty card นี่คือใบ warranty card นะครับด้านหลังของการ์ดจะเป็นการ์ดพลาสติกแบบนี้อันนึงนะครับนี่การ์ดพลาสติกนะครับและสมุด นี่คือสมุดของเขา ด้านใน ต้องบอกก่อนว่าอันนี้ต้องพูดนิดนึง ถ้าเราซื้อนาฬิกามาแล้วได้การ์ดแบบนี้มานะครับ มันไม่ได้การันตีนะว่านาฬิกาตัวนั้นแท้ เพราะนาฬิกาของปลอมเองก็มีการ์ดแบบนี้เช่นกันนะครับเคยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ให้ด้วยสำหรับนาฬิกาของปลอมที่มันอัปเดตแล้วนะครับมันจะเป็นการ์ดแบบนี้เหมือนกันหน้าตาคล้ายๆกันเลยแต่สีมันอาจจะแตกต่างกันนิดนึงนะครับแต่อย่างที่บอกครับว่าเวลาที่เราซื้อนาฬิกานะให้เราดูนาฬิกาเป็นสำคัญอย่าไปดูอุปกรณ์อุปกรณ์ไม่เกี่ยวนะครับพูดถึงอุปกรณ์ไม่เกี่ยวพูดถึงเรื่องนึงอันนี้คือเจอมาเพิ่งเจอมา 3-4 เคสที่ผ่านมาครับมีคนถามผมว่า ซื้อนาฬิกามาแล้วไม่ได้ฟองน้ำแบบนี้มันปลอมไหม ฟองน้ำก็ไม่เกี่ยวนะครับ G-Shock บางรุ่นไม่ได้ให้ฟองน้ำมาด้วยอันนี้ต้องบอกเลย G-Shock บางรุ่นไม่ได้ฟองน้ำมาด้วยดังนั้นอย่าเอาฟองน้ำเป็นตัวตัดสินว่านาฬิกาตัวนั้นแท้หรือปลอมไม่เกี่ยวนะบอกเลยนะครับคราวนี้มาดูที่นาฬิกากันครับนี่คือนาฬิกาพระเอกของเราในวันนี้ สำหรับ GA-900 นะครับจะเป็นรุ่นที่ถูกวางจำหน่ายในเดือนสิงหาคมปี 2020 ที่ผ่านมาเรียกได้ว่าเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยรุ่นนี้นะครับได้คุณแจ๊สชวนชื่นนะครับมาเป็นพรีเซนเตอร์ให้แล้วก็บอกว่าเป็นรุ่นที่เอาใจสายเกมเมอร์นะครับแต่ถ้าถามผมนะผมก็ยังมองไม่ออกว่าเอ๊ะเอาใจสายเกมเมอร์ยังไงวะไม่นึกไม่ออกยังนึกไม่ออกแต่สิ่งหนึ่งที่รู้ตอนที่ผมหาข้อมูลคือนาฬิการุ่นนี้ มันถูกออกแบบมาให้เป็นแบบ Industrial Design คือเป็นการดีไซน์เพื่อออกแบบมาให้ใช้งานแบบอย่างหนักหน่วงนะครับเหมาะสำหรับขาลุยแล้วก็ใช้ลุยในสภาพแวดล้อมที่ทรหด เว็บไซต์ในช่อง YouTube ของ Casio UK มีการนำนาฬิกาตัวนี้ไปทดสอบความแข็งแรงความแข็งแกร่งด้วยการโยนเข้าไปในเครื่องคัดแยกหินครับที่มันสั่นตลอดเวลาปรากฏว่านาฬิกาตัวนี้ไม่เป็นอะไรเลยเอานาฬิการุ่นนี้นะครับนอกจากนี้นะเอานาฬิกาตัวนี้ไปให้รถแทรกเตอร์นะครับเหยียบทับ นาฬิกาตัวนี้ก็ไม่เป็นอะไรเลยและนอกจากนี้ครับเขาก็ยังเอานาฬิกาไปทดสอบต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นการโยนเข้าเครื่องผสมปูนแล้วเอาออกมาครับตั้งให้ปูนแห้งแล้วใช้เครื่องเจาะ ให้สั่นสะเทือนไปถึงนาฬิกานาฬิกาตัวนี้ก็ไม่เป็นอะไรเลยนะครับพูดถึงประเด็นสั่นสะเทือนนิดนึงหลายๆคนอาจจะสงสัยไอ้การสั่นสะเทือนเนี่ยมันจะมีปัญหากับนาฬิกาจริงๆเหรอหลายคนอาจจะสงสัยนะครับผมบอกว่ามีครับต้องบอกเลยว่า มีนาฬิกาหลายๆยี่ห้อที่ใส่ยิงปืนไม่ได้ใส่แล้วนะครับตีกลองไม่ได้ใส่แล้วใช้ค้อนทุบอะไรไม่ได้เลยพอมันสั่นสะเทือนหรือโยกมากๆเนี่ยเข็มด้านในมันจะหลุดออกมาตรงนี้ผมก็เจอเช่นกันผมเป็นคนยิงปืนครับผมเคยใส่นาฬิกายี่ห้อหนึ่งไปยิงปืนปรากฏว่าเข็มหลุดหมดเลยผมแบบช็อกเพราะนาฬิกามันแพงมาก มันไม่โอเคเลยหลังๆผมเลยใส่ G-Shock ไปยิงปืนไม่มีปัญหาอะไรเลยนี่คือจุดเด่นของ G-Shock เลยครับนี่คือจุดเด่นของมันเลยนะเอาละคราวนี้มาดูในส่วนของด้านในนาฬิกากันดีกว่า ว่านาฬิกาตัวนี้เป็นยังไงบ้างขอวิเคราะห์จากหน้าจอด้านในจากของนาฬิกาเลยนะครับรุ่นนี้มีข้อดีคือจุดเด่นเขานะเป็นรุ่นที่มีการดูเวลาได้ทั้งระบบอนาล็อกก็คือเข็มแล้วก็ในส่วนของหน้าจอดิจิตอลสามารถดูเวลาได้ทั้ง2ระบบเลยนะครับและหน้าจอด้านในมีการออกแบบให้เป็นมิติหลายชั้น เห็นไหมฮะ มีการออกแบบให้เป็นมิติหลายชั้น ยิ่งมีการใช้ในส่วนของ Traffic Light Warning แบบนี้เข้ามานะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่า Traffic Light Warning เราจะเห็นได้ตามหนัง เวลามีคดีฆาตกรรม มันจะมีแบบสกอตเทปที่เป็นสีแบบนี้มานะครับ นี่ หรือในสถานที่ที่มีการก่อสร้างก็จะใช้สติ๊กเกอร์ลายแบบนี้ฮะ Traffic Light Warning ผมว่ามันก็ดูเท่ดีนะ ผมมาใส่แล้วมันก็ดูเท่มากๆ รวมถึงเข็มด้วย เข็มก็จะเป็น Traffic Light Warning แต่เข็มเนี่ยมีข้อเสียข้อด้อยนิดนึงอยากจะเล่าให้ฟัง เสียดายตรงนี้นะครับ มันเป็นแค่สีขาวๆเท่านั้นเอง ถ้ามันเป็นในส่วนของพรายน้ำเข้ามานะ มันจะทำให้นาฬิกาตัวนี้ดูเวลาได้ง่ายมากๆในตอนกลางคืน เสียดาย อันนี้เสียดายมากนะครับ พูดถึงการดูเวลาได้ง่ายในตอนกลางคืน คือรุ่นนี้มันเป็นระบบไฟแบบ Super Illuminator เดี๋ยวขอเปิดไฟเพื่อนๆได้ชมนะ เวลาไฟเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ นี่ นะครับ ถามว่ามองเห็นชัดไหม มันก็มองเห็นชัดแหละนะครับ เวลากลางคืนจะเป็นแบบนี้ แต่ถ้าเกิดว่าในปลายเข็มนั้นมันมีการใส่พรายน้ำเข้ามาสักนิดนึงนะ โอ้โห มันจะทำให้นาฬิกาตัวนี้ดูเลอค่ามากขึ้นอ่ะ ในความคิดของผมนะ มันดูเลอค่ามากขึ้นนะครับ คราวนี้มาดูในส่วนของตัวของเรือนนาฬิกากันบ้าง ตัวเรือนนาฬิกาถ้าเพื่อนๆสังเกตดีๆ ตัวเรือนของเขาเนี่ยจะมีขอบสันจำนวนมากเลย ขอบสันต่างๆ เห็นไหมฮะ ขอบสันต่างๆ ขอบสันตรงนี้มันจะทำออกมาเพื่อป้องกันการตก เวลาที่ตกมาแล้วเนี่ยจะโดนขอบสันตรงนี้ก่อน จะทำให้นาฬิกานะครับไม่ได้รับความเสียหาย ตัวเครื่องไม่ได้รับความเสียหาย เห็นไหมฮะ ขอบสันเยอะมาก รวมถึงด้านหลังด้วย ให้เพื่อนๆดูด้านหลัง คือ G-Shock มันจะถูกออกแบบมา เวลาที่มันตกลงมาเนี่ย มันจะเป็นอย่างนี้ฮะ มันจะแบะออกอย่างนี้เลยนะครับ นี่แบะออกอย่างนี้นะครับ ด้านหลังเนี่ยก็จะมีในส่วนของตัวรองรับ การตกด้วยนะครับ และขอบสันก็จะรองรับการตกทั่วเรือน นี่ครับ ขอบสันต่างๆ มันเยอะมากเลยนะครับ พูดถึงขอบสันต่างๆ แล้วมีอีกจุดหนึ่งที่ผมชอบ ผมชอบจุดนี้ ผมชอบจุดนี้ ให้เพื่อนดู ผมชอบจุดนี้มากๆเลย ในส่วนของ ตัวสกรูด้านข้าง สกรูด้านข้างนี่ไม่ได้ออกแบบมาให้แบบตกแต่งความสวยงามนะ ไม่ใช่นะครับ สกรูเนี่ยจะมีหน้าที่ในการยึดระหว่างกรอบและตัวเรือนให้เข้าหากันให้แน่นกันมาก ให้แน่นมากขึ้นนะครับ ทำให้นาฬิกาตัวนี้มันดูสมบุกสมบันมากขึ้น แน่นหนามากขึ้น ทนทานมากขึ้น นี่ แล้วมันก็เท่มากๆด้วย เห็นไหม พอมีสกรูด้านข้าง ยิ่งทำให้นาฬิกาตัวนี้ดูเท่ขึ้นไปอีก ต่อมาพูดถึงปุ่มบ้าง ปุ่มตัวนี้ก็จะออกแบบมาดีนะ ให้ดูปุ่มด้านข้างครับ โฟกัสนิดนึง นี่ครับ ปุ่มเขาจะเป็นลายตาราง ทำให้เราสามารถที่จะกดได้ง่าย และตรงปุ่มเองเนี่ยจะมีร่องด้านล่าง ทำให้เราสามารถที่จะกดได้ง่ายมากขึ้นนะครับ เวลาที่เรากดเข้าไปเนี่ยมันจะกดง่ายเลยนะครับ นี่กดได้ง่ายเลย ตัวของปุ่มเองก็จะมีในส่วนของลายตารางต่างๆ นี่ปุ่มไฟนะครับ ก็จะมีลายด้วย เวลาที่นิ้วมือเราเปียกหรือนิ้วมือเราลื่นเนี่ย เราสามารถกดลงไปได้เลยนะครับ หรือแม้แต่ใส่ถุงมือก็กดได้ง่าย เห็นไหมฮะ กดได้ง่าย นี่ผมถือว่า G-Shock รุ่นนี้ออกแบบมาดีนะ ถ้าเกี่ยวกับความทนทานนะรุ่นนี้ผมถือว่าโอเคเลยนะครับ สายให้ดูสายด้วยสายก็เป็นจุดเด่นสำคัญอีกเหมือนกัน สายรุ่นนี้จะมี texture หรือพื้นผิวนะครับ คล้ายๆกับสายผ้า สายแบบนี้เราจะไปพบในรุ่นพวก Mudmaster พวก Mudman นะครับ เป็นสายที่ทำออกมาแล้วดูแข็งแรงนะครับ นี่ ให้ลวดลายคล้ายกับสายผ้าเลย มันจะเป็นแบบนี้เลย คือสายเหมือนกันเลยแหละ นี่ครับ อ๋อ พูดถึง2รู ตรงนี้ผมก็ชอบนะ G-Shock ที่เป็นรูแบบ2รูแบบนี้ เพราะมันจะใช้ที่กลัดแบบนี้ครับ แบบ2รูแบบนี้ เวลาที่เราใส่นาฬิกาตัวนี้มันจะไม่ค่อยเลื่อนหลุดง่ายนะครับ แล้วก็ดูแน่นหนา เป็นอะไรที่ผมชอบมากเลยอะที่เป็น2รูแบบนี้นะ ผมชอบ อันนี้ผมบอกเลยผมชอบมาก สายด้านหลัง นี่ครับ ด้านหลัง ด้านหลังเนี่ย ตัวนี้เป็นสายรุ่นใหม่ที่มีกลัดด้านหลังตรงนี้ ในส่วนของตรงนี้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขอหยิบอุปกรณ์แป๊บนึง สายด้านหลังตรงนี้ อุ้ยหลุดมือ สายด้านหลังตรงนี้นะครับ มันจะมีกลัดตรงนี้นะครับ เวลาที่เราเปลี่ยนสายเนี่ยเราสามารถดึงกลัดออกมา แล้วเปลี่ยนสายได้เลย GA-900 เนี่ยจะมีอยู่รุ่นหนึ่งที่มีสายเปลี่ยนมาด้วย ผมว่าโอเคนะ ผมว่ารุ่นใหม่ๆเนี่ยพอมีที่เปลี่ยนสายเนี่ย มันทำให้เราไม่เบื่อ ไม่ซ้ำซากจำเจกับนาฬิกาเดิมๆ เราสามารถที่จะออกแบบนาฬิกาด้วยความคิดของเราเองได้ นี่ผมชอบ ผมถือว่าโอเคเลยนะครับอ๋อจุดสำคัญอีกจุดหนึ่งที่อยากให้ดูฝาหลัง ให้ดูเลขตัวนี้ไหมนะครับ GA-900 ตัวนี้สำคัญมาก คือเวลาที่เราไปซื้อนาฬิกามาเนี่ย เราสามารถเอาเลขตัวนี้มาดูได้ว่านาฬิการุ่นนี้มีชื่อรุ่นว่าอะไร แล้วก็ตัวเลขตัวนี้มันจะตรงกับในส่วนของแท็ก เห็นไหมฮะ GA-900 จะต้องตรงกัน นี่ มันเป็นชื่อซีรีส์ และเลขครับ 5637 เนี่ยคือเลขโมดูลเครื่อง จะต้องมีเลขเหมือนกัน คือนาฬิกาของปลอมที่ผมเจอเวลาคนส่งรูปมาให้ดูนะ เลขตรงนี้มันจะไม่ตรง นาฬิกาหน้าตาเป็น GA-900 แต่เลขด้านหลังเนี่ยมันเป็นรุ่น GA-100 หรือ GA-110 มันคนละรุ่นกันนะครับ ต้องบอกเลยว่าคนละรุ่นกันทำให้ดูได้ว่ารุ่นไหนแท้รุ่นไหนปลอม ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ดูง่ายนะครับ โอเค กลับมาดูด้านหน้ากันต่อ คราวนี้เรามาดูในส่วนของฟังก์ชันบ้างว่ารุ่นนี้มีฟังก์ชันเด็ดๆอะไรบ้างนะครับ ต้องบอกว่ารุ่นนี้ถูกทำขึ้นมาให้ใช้งานแบบง่ายๆ ฟังก์ชันก็จะไม่ซับซ้อนอะไรมากนะครับ กดซ้ายล่าง1ครั้งในส่วนของโหมด TM TMR คือการนับเวลาถอยหลังนะครับ รุ่นนี้สามารถนับเวลาถอยหลังได้ WT คือ World Time รุ่นนี้สามารถดูเวลาโลกได้ครับ รุ่นนี้สามารถดูเวลาโลกได้มากถึง 38 โซนเวลา เอ้ยโทษที 31 โซนเวลา หรือ 48 เมืองทั่วโลกนะครับ ตั้งปลุกได้ สามารถตั้งปลุกได้ 5 ครั้งครับ แล้วก็สามารถที่จะแจ้งเตือนรายชั่วโมงได้ มี stopwatch สามารถจับเวลาแบบละเอียดได้ในความละเอียด 1 ต่อ 100 วินาที นี่ก็จะมีแค่นี้ฮะ ฟังก์ชันก็จะมีน้อย แต่ฟังก์ชันเด็ดจริงๆของเขาคือการเลื่อนเข็มครับ รุ่นนี้สามารถเลื่อนเข็มได้เพียงแค่กดปุ่มไฟค้างไว้ แล้วกดปุ่มซ้ายล่าง เข็มมันก็จะถูกหมุนเลื่อนไป เพื่อหลบเข็มให้เรานะครับ นี่คือฟังก์ชันเด็ดของเขาอ้ออีกอันนึงที่เป็นฟังก์ชันเด็ดมากๆของนาฬิการุ่นนี้นะ รุ่นนี้ Casio เคลมว่าสามารถใช้งานแบตเตอรี่ได้ยาวนานถึง 7 ปีเลยทีเดียวทำให้เราไม่ทำให้เรานะครับไม่ต้องเปลี่ยนแบตเตอรี่นาฬิกาบ่อยๆ ผมถือว่าเฮ้ยแบบนี้โอเค ซื้อนาฬิกามาทั้งทนทานในเรื่องของการออกแบบ แล้วก็ในเรื่องของเครื่องที่ไม่ต้องเปลี่ยนแบตเตอรี่บ่อยๆ ผมว่ามันเยี่ยมมากๆเลยนะครับ ขนาดมาดูขนาดกันบ้าง ว่าแต่ทางซ้ายไปทางขวารุ่นนี้นะครับมีขนาดอยู่ที่ 49.5 มิล ความลึกของกรอบครับมาดูด้านข้าง นาฬิการุ่นนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นนาฬิกาที่หนามาก อยู่ที่ประมาณ 16.9 มิลเลยทีเดียวนะครับ ก่อนหน้านี้ผมได้ทำนาฬิกา Edifice ไปรุ่นหนึ่งของเขาบางเพียงแค่ 9.9 มิล แต่ตัวเนี้ย มีความหนาของกรอบด้านข้างนะครับอยู่ที่ประมาณ 16.9 มิลนะครับก็ถือว่าค่อนข้างหนาเลยทีเดียวนะครับ น้ำหนักนาฬิการุ่นนี้นะครับมีน้ำหนักอยู่ที่ 65 กรัมเท่านั้นเองก็เท่ากับนาฬิกา G-Shock ทั่วไป ราคาในปัจจุบันนาฬิการุ่นนี้นะราคาเต็มอยู่ที่ 5,500 บาท ราคาลดแล้วจะอยู่ที่ประมาณ 3,500 จนถึง 4,000 บาท แล้วแต่โปรโมชั่นของแต่ละร้าน เพื่อนๆอาจจะหาได้ถูกกว่านั้นนะลองหาดูนะครับแต่ถ้าต่ำกว่า 2,000 ไม่ใช่ของแท้แน่นอน อันนี้กล้าการันตีเลยไม่ใช่แน่นอนนะครับของแท้มันจะขาย 3,000 กว่าแน่ๆนะครับโอเค คราวนี้มาดูข้อเสียของนาฬิการุ่นนี้กันบ้างว่า จากที่ผมได้จับนาฬิการุ่นนี้ ได้ใส่นาฬิการุ่นนี้นะครับนาฬิการุ่นนี้มันมีข้อเสียอะไรบ้าง ในความคิดเห็นของผมนะ ขอบอกตรงๆผมไม่ว้าวกับนาฬิการุ่นนี้ผมไม่รู้สึกว้าวเพราะว่านาฬิกาตัวนี้มันจะเหมือนกับนาฬิกาอีกโมเดลหนึ่งคือโมเดล GD 400 โมเดล GD 400เนี่ยจะเป็นนาฬิกาที่ ไม่มีเข็มแต่จะมีช่องดิจิตอลแต่ช่องต่างๆของเขาเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องดูดิจิตอลต่างๆเนี่ยจะเหมือนกันเลยแล้วก็ปุ่มไฟก็อยู่ในตำแหน่งเดียวกันคือมันเหมือนกับผมเห็นมาแล้วรอบนึงอ่ะผมก็รู้สึกไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่อันนี้รู้สึกไม่ค่อยว้าวนะแต่พอไปดูในเรื่องของความแข็งแรงความแข็งแกร่งเนี่ย ก็โอเคอยู่ ถึงการออกแบบจะคล้ายๆกับรุ่นเดิมแต่ความแข็งแรงความแข็งแกร่งเนี่ยก็ถือว่าดีมากๆอันนี้ผมในความคิดของผมนะครับต่อมา อีกจุดหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าโอ้ยเสียดายมากคือนาฬิการุ่นนี้ไม่มีระบบพลิกข้อมือไฟติดมีแค่ระบบไฟที่สามารถ ส่องสว่างได้เพียงแค่ 1.5 วินาทีจนถึง 3 วินาทีแต่ไม่มีระบบพลิกข้อมือไฟติดนะครับอีกจุดหนึ่งก็คือการเลื่อนเข็มข้อเสียของการเลื่อนเข็มคือเวลาที่เราเลื่อนเข็มนะทำให้ดู เวลาที่เราไปเคลื่อนไปเดี๋ยวนะพอผมเคลื่อนไปตามโหมดต่างๆเนี่ยเข็มมันจะกลับเข้าสู่เวลาปกติ ดังนั้นเวลาที่เราจะใช้งานเนี่ยนะครับเราจะต้องไปที่โหมดที่เราต้องการก่อน แล้วจึงสั่งการเลื่อนเข็ม คือการเลื่อนเข็มมันไม่ได้ค้างเลยอ่ะมันจะเปลี่ยนทุกครั้งเมื่อเรากดปุ่มซ้ายล่างตรงนี้น่าเสียดายจริงๆน่าจะให้ค้างตลอดเลยนะเวลาที่เรากดดูต่างๆอะไรต่างๆเนี่ยจะได้กดดูได้ง่ายขึ้น นะครับนี่เห็นไหมมันก็กลับที่เดิมอีกแล้วอันนี้คือความเสียดายที่ผมรู้สึกแบบนั้นนะครับนี่ โอเคสุดท้ายนี้นะครับผมขอใส่นาฬิการุ่นนี้ให้กับเพื่อนๆได้ชมว่าเวลาที่ใส่แล้วเนี่ยมันจะได้อารมณ์ความรู้สึกแบบไหนครับนี่มันก็ใส่แล้วจะเป็นแบบนี้เลย ก็ถือว่าเป็นนาฬิกาอีกรุ่นหนึ่งที่ตอบสนองต่อคนที่ต้องการนาฬิกาทนๆในราคาที่ไม่แพงแล้วก็กันน้ำได้200 เมตรใช้งานได้ยาวนานถึง7 ปีตรงนี้ผมถือว่ามันตอบโจทย์ตรงนี้มากๆนะครับโอเควันนี้ขอรีวิวไว้สั้นๆเท่านี้แล้วกันนะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe และเจอกันที่ต่อไปครับวันนี้ก็ต้องไปก่อนนะครับยังไงก็ขอขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ